ไม่ยอมโดนด่า แพรวพราวพูดครั้งแรกหลังเลิกลาสามี ฟาดกลับคนตำหนิแรง กลับมาโสดอีกครั้งสำหรับแพรวพราวแสงทอง หลังเลิกรากับสามี บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็มีประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรง เธอโดนทัวร์ลงกระหน่ำ งานนี้เธอได้ออกมาเปิดใจกับสื่อเป็นครั้งแรก หลังเป็นโสด บอกว่ามีคอมเมนต์ตำหนิแรง ดราม่าส่งผลกับทุกอย่างในชีวิต บางคนไม่รู้เรื่องราวสองคนเป็นอย่างไร เมื่อสังคมได้ยินข่าวออกไปแบบนั้น ก็ตีความหมายไปอีกแบบนั้น จริงๆ แล้วเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไร เราคิดอะไร ไม่มีใครจะดีสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน คนที่ไม่ชอบตนจะอธิบายยังไงเขาก็ไม่ชอบ ใครที่คอมเมนต์ด่าแรงๆ ก็อยากให้มีสตินิดนึง ถ้าคนโดนด่าเขาสติแตกอาจจะไม่มีชีวิตต่อไปก็ได้นะ เขาอาจจะรับไม่ได้เหมือนที่เราเจอ โชคดีที่ตนไม่ได้คิดแบบนั้น